เปิดแล้วครับ โชว์รูมใหม่มาตรฐานทันสมัยใหญ่กว่าเดิม บนเนื้อที่กว่า ห้า ไร่ ตรงข้ามเซ็นทรัลศาลายา
มาอีกแล้วนะครับผมกับสุดยอดรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งนะครับ ตัวนี้เป็นเจ้า TOYOTA SIENTA ครับ ออกใหม่ป้ายแดงคันนี้เกือบ แปดแสน ครับ วันนี้เป็นมือ สอง ราคาเนี่ยมันถูกกว่าป้ายแดงเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ วันนี้เราขายคุณเพียงแค่ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทครับ รับชมเลยครับ คันนี้นะครับผมเป็นเจ้า TOYOTA SIENTA นะครับผมเป็นรุ่น หนึ่งจุด ห้า จี รองท็อปนะครับ รถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับผมเลขไมล์คันนี้ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กิโลรับประกันไมล์แท้ครับ และคันนี้นะครับผมเป็นรถบ้านมือเดียวครับเจ้าของเนี่ยใช้งานเองคนเดียว เข้าศูนย์ตลอดนะครับผมมีเล่มเอกสารครบถ้วนพร้อมโอนเลยนะครับเพื่อนข้อดีคันนี้คืออะไรครับผมตัวนี้นะครับเป็นรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งนั่งได้ เจ็ด คน ประตูไฟฟ้า หนึ่ง บานที่สำคัญนะครับคันนี้ผมบอกเลยว่าประหยัดมากครับใกล้สงกรานต์แล้วนะครับถ้าคุณมองหาใช้งานเนี่ยคันนี้ตอบโจทย์มากครับคันนี้นะครับผมได้สีดำเดิมๆจากโรงงานนะครับผมรับประกันตัวโครงสร้างว่าไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำครับคันนี้นะครับผมได้ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับผมติดตั้งมาจากโรงงานนะครับใส่ปิ๊งเลยครับส่วนกระจังหน้าเนี่ยเป็นลายโครเมียมแบบใหม่นะครับผมและด้านล่างครับมีไฟตัดหมอกแยกสัดส่วนชัดเจนเลยครับคันนี้นะครับผมได้ล้อแม็กเดิมๆจากโรงงานนะครับผมเป็นแม็กขอบ สิบห้า เลยนะครับผมส่วนยางเนี่ยได้ยางปี สองพันยี่สิบสอง ครับและคันนี้นะครับผมได้ดิสเบรกสี่ล้อเลยครับเพื่อนๆด้านท้ายนะครับผมมาพร้อมกับไฟฮาโลเจนนะครับผมใสๆเลยครับเพื่อนๆและด้านล่างซ้ายครับมีโลโก้ Sienta ด้านล่างมีสเกิร์ตให้รอบคันครับตัวนี้มีเซ็นเซอร์ถอยให้ สอง จุดนะครับผมเดิมๆจากโรงงานครับลองดูเลยนะครับผมห้องโดยสารด้านหลังครับผมตัวนี้ผมบอกเลยว่ามันกว้างมากๆครับที่สำคัญนะครับภายในเป็นเบาะนั่ง สาม แถวตอนครับนั่งได้ เจ็ด คนสบายๆครับมีแอร์หลังคาให้ครบถ้วนเลยและด้านบนดูกันเลยครับตัวโครงสร้างเห็นไหมครับน็อตยึดฝาโปรงซ้ายขวานะครับไม่เคยถอดหรือว่าแกะมานะครับรอยสันหลังรอยซีลกาวเดิมหมดจากโรงงานครับคันนี้ผมกล้าพูดเลยว่าสภาพเนี่ยใหม่เทียบเท่าป้ายแดงครับลองดูเลยครับผมห้องโดยสารภายในนะครับคันนี้ผมบอกเลยว่าสภาพเนี่ยใหม่กริบเลยนะครับตำหนิริ้วรอยไม่มีเลยครับลองรับชมครับเลขไมล์คันนี้เพียงแค่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กิโลรับประกันไมล์แท้ครับพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power นะครับผมเป็นแบบใหม่แล้วนะครับสามก้านสวยๆเลยคอนโซลตรงกลางครับผมเป็นหน้าจอเดิมๆจากโรงงานครับผมริ้วรอยตำหนิไม่มีเลยครับแอร์เป็นแอร์แบบ manual นะครับเกียร์ออโต้ขั้นบันไดเบรกมือธรรมดาครับและตัวเบาะคันนี้นะครับผมเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับผมเป็นสี two-tone สภาพเนี่ยบอกเลยว่ากริบมากนะครับเพื่อนๆลองดูนะครับและด้านขวาลองดูครับผมตัวนี้นะครับมีฟังก์ชันประตูเปิดปิดไฟฟ้านะครับผมตรงนี้สามารถเปิดปิดได้นะและตัวโครงสร้างดูเลยครับเพื่อนๆเห็นไหมครับนี่ครับผมมันรอยเม็ดอาร์คชัดเจนนะครับรูกลมแบนเรียบนะครับรถไม่มีการเฉี่ยวชนหรือว่าเก็บสีมานะครับด้านหลังนะครับตัวนี้ย้ำอีกครั้งว่าเป็นเบาะนั่งสามแถวตอนนะครับถ้าคุณมองหารถครอบครัวเน้นใช้งานเน้นความประหยัดความคล่องตัวนะครับตัวนี้ตอบโจทย์มากภายในนะครับผมมีแอร์หลังคาให้รอบคันนะครับคันนี้บอกเลยว่าเหมาะมากสำหรับใครที่มองหารถครอบครัวนะครับ และตัวโครงสร้างด้านบนครับดูกันเลยครับเพื่อนๆเห็นไหมชัดเจนนะครับของเราย้ำอีกครั้งว่าเราเป็นรถบ้านนะครับเห็นไหมครับเดิมๆจากโรงงานครับไม่มีการเฉี่ยวชนมาและคันนี้นะครับข้อดีคือได้ประตูเป็นไฟฟ้าหนึ่งบานเห็นไหมครับตัวนี้เป็นรุ่นรองท็อปนะครับเพื่อนผมบอกเลยว่าตรงนี้ดีมากๆและดูภายในเลยครับภายในสวยสะอาดสะอ้านกว้างขวางครับย้ำเลยว่าใกล้สงกรานต์ใครหารถกลับบ้านคันนี้รีบมาซื้อเลยครับ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทครับและตัวโครงสร้างด้านบนเห็นไหมครับเพื่อนๆรอยเม็ดอาร์คชัดเจนนะครับลองดูเลยครับเพื่อนๆตัวโครงสร้างด้านหน้าเห็นไหมครับสี่บานเหมือนกันหมดรอยเม็ดอาร์คชัดเจนรูกลมแบนเลี่ยมนะครับและห้องโดยสารภายในครับคันนี้ผมกล้าพูดอีกครั้งว่าสภาพเนี่ยใหม่เทียบเท่าป้ายแดงรถปี สองพันสิบเจ็ด เข้าศูนย์ตลอดได้ออปชั่นครบเลยครับลองดูเลยครับผมคันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินล้วนๆนะครับไม่เคยติดแก๊สเป็นเครื่องยนต์ Duo วี วี ที ไอ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี อัตราเร่งบอกเลยว่าโคตรดีครับตัวโครงสร้างดูเลยครับน็อตยึดฝาโปรงไม่เคยถอดหรือว่าแกะมาซอกด้านในแก้มซ้ายขวาซุ้มหัวโช้คคันหน้าเลกซีเดิมหมดครับคันนี้นะครับผมย้ำอีกครั้งว่าเป็นรถบ้านมือเดียวครับเข้าศูนย์ตลอดนะครับฝาโปรงครับผมเดิมๆจากโรงงานครับแผ่นกันความร้อนสติ๊กเกอร์มอกรอยเม็ดอาร์คเดิมหมดนะครับคันนี้ใครได้ไปบอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆสรุปนะครับผมกับเจ้า Sienta คันนี้นะครับรถปี สองพันสิบเจ็ด เลขไมล์ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กิโลนะครับผมราคาออกใหม่ป้ายแดงคันนี้เกือบ แปดแสน ครับวันนี้เป็นมือสองนะครับผมเราขายคุณราคาไม่แพงเพียงแค่ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทราคานี้ซื้อเงินสดไม่ต้องเสียแวตเพราะว่าคันนี้เป็นรถบ้านครับแต่ถ้าสนใจนะครับผมซื้อเป็นเงินผ่อนตัวนี้ฟรีดาวไปเลยนะครับไม่ต้องค้ำไม่ต้องดาวนะครับผมออกรถศูนย์บาทผ่อนนานแปดสี่งวดคันนี้นะครับผมผ่อนเริ่มต้นต่อเดือนไปแค่ประมาณ เจ็ดพัน บาทครับใครสนใจนะครับผมต้องการจับจองคันนี้ไม่ยากเลยครับเพียงแค่คุณนะครับกดจิ้มลิงก์ทางแชทเข้ามาได้เลยครับ